เรามาดูการปักหมุดนะฮะวันทดสอบการแจ้งเตือนผ่าน Cell Broadcast ทั้ง สาม ระดับนะครับในภาคเหนือตอนล่าง วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกานะครับที่อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภครับร่วมกับ หก หน่วยงานกำหนดวันทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยด้วย Cell Broadcast ในวันที่ สอง เจ็ด และ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งการทดสอบเป็น สาม ระดับนะครับ ได้แก่ระดับเล็ก ระดับกลาง และระดับใหญ่ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตามแผนการทดสอบก็จะได้รับข้อความดังนี้นะครับ ทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ โปรดอย่าตื่นตระหนก This is a test message from Department of Disaster Prevention and Mitigation ครับ
ครับผมสำหรับในวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกานะครับจะเป็นระดับกลางหรือระดับอำเภอใน ห้า พื้นที่ก็ได้แก่ภาคเหนืออำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ภาคเหนือตอนล่างครับอำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ภาคอีสานอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ภาคใต้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี และภาคกลางเขตดินแดงกรุงเทพมหานครครับ โดยการส่งข้อความในครั้งนี้จะเป็นเพียงการทดสอบระบบเท่านั้นครับ ภายหลังจากการทดสอบแต่ละระดับแล้ว จะประเมินประสิทธิภาพการแจ้งเตือนภัย เพื่อให้สามารถแจ้งเตือนภัยไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากที่สุดต่อไปกันด้วยนะครับ